สวัสดีครับผมคือ MR.B ในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปดูกับ 9 สถานที่มหัศจรรย์ที่ไม่น่าเชื่อว่ามีอยู่จริงบนโลกใบนี้ เราไปเริ่มจากอันดับที่ 9 ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันดับที่ 9 อุทยานธรณีวิทยา สถานที่แห่งนี้เป็นมรดกโลกของจีน ตั้งอยู่ในมณฑลกานซู สภาพทั่วไปเป็นแนวเขาแต้มสีลายริ้ว ซึ่งเกิดจากหินทรายที่ค่อยๆก่อตัวผ่านการปรับตัวจากลมฝน และกาลเวลากว่า 24 ล้านปี ที่ยังคงความสวยงามบริสุทธิ์ดั้งเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแบบนี้นะครับ พบเห็นได้ในจีนเท่านั้น และปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ถือว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามอลังการมากนะครับ อันดับที่ 8 แกรนด์แคนยอน เป็นดินแดนหินผาและหุบเหว ซึ่งหน้าผามีความสูงถึง 1,600 เมตร และหุบเหวสูงถึง 450 กิโลเมตร แกรนด์แคนยอนมีความกว้างที่สุดอยู่ที่ 29 กิโลเมตร และลึกมากกว่า 1.5 กิโลเมตร ซึ่งในปัจจุบันนั้นคือหินอายุเกือบ 2,000 ล้านปี แกรนด์แคนยอนตั้งอยู่ในรัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา และผู้ค้นพบคือพันตรีจอห์นเรสลีย์พาวเวล และคณะเมื่อปีคศ 1896 แกรนด์แคนยอนถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับ และถูกจัดให้เป็นหนึ่งในอนุรักษ์สถานของโลกโดยตามสภาพภูมิศาสตร์ แกรนด์แคนยอนเกิดขึ้นจากแม่น้ำโคโลราโดไหลผ่านทางทิศเหนือใต้สู่ทะเลสาบ ระยะทางประมาณ 200 ไมล์ และถูกจัดให้เป็นวนอุทยานแห่งชาติของสหรัฐ นอกจากนั้นในบริเวณซอกหลืบหุบเขาน้อยใหญ่ ก็ยังมีการค้นพบร่องรอยอารยธรรมของชาวอินเดียแดงโบราณ ซึ่งยังมีลูกหลานดำรงชีวิตแบบดั้งเดิม ซึ่งได้ใช้ชีวิตในหุบเขาแห่งนี้มายาวนานกว่า 9,000 ปีแล้ว แกรนด์แคนยอนจนถึงทุกวันนี้นะครับ ทุกๆปีเนี่ยจะมีคนไปเยี่ยมชมความมหัศจรรย์ของแกรนด์แคนยอนไม่ต่ำกว่า 2 ล้านคนต่อปีเลยทีเดียว อันดับที่ 7 ปามุคคาเล บ่อน้ำร้อนศักดิ์สิทธิ์แห่งตุรกี สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่งดงามราวกับน้ำพุร้อนมาจากสวรรค์ และมันยังมีคุณสมบัติในการบำบัดโรคกลายเป็นสปาธรรมชาติมายาวนานกว่าพันปีเลยทีเดียว ซึ่งเกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวของโลกในอดีต ซึ่งมีความยาวกว่า 2.7 กิโลเมตร และสูงกว่า 160 เมตร ความงดงามสุดวิจิตรของสถานที่แห่งนี้เกิดจากบ่อน้ำร้อนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตหรือหินปูน ซึ่งเมื่อน้ำพุร้อนระเหยขึ้นมาเป็นเวลาเนิ่นนาน ไอน้ำก็จะค่อยๆก่อให้เกิดชั้นของแคลเซียมเกาะบริเวณบ่อจนเกิดเป็นผนังสีขาวนั่นเองนะครับ หากจะคิดถึงสถานที่ท่องเที่ยวอันแสนงดงามราวกับไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ ปามุคคาเล คือดินแดนแห่งน้ำพุร้อนในประเทศตุรกี ซึ่งมีลักษณะคล้ายระเบียงน้ำพุร้อนที่ซ้อนกันหลายชั้น มีขอบหินปูนสีขาว สะอาดบริสุทธิ์ราวกับปุยฝ้ายแห่งนี้ คงจะเป็นหนึ่งในสถานที่ผุดขึ้นมาในใจของใครหลายๆคนก็เป็นแน่แท้นะครับและแน่นอนว่ามันยังคงเป็นดินแดนในฝันของนักท่องเที่ยวหลายคน เพราะที่แห่งนี้สวยงามมากจริงๆนะครับ อันดับที่ 6 หุบเขาโมนูเมนต์ สถานที่มหัศจรรย์แห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่เส้นเขตแดนระหว่างยูทาห์กับรัฐแอริโซนาทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งหุบเขานี้มีที่มาจากแท่งหินขนาดมหึมา ซึ่งกระจัดกระจายอยู่บนที่ราบอันแห้งแล้งภูมิภาคแห่งนี้เต็มไปด้วยแท่งหินหรือซากหินที่หลงเหลืออยู่ นักวิทยาศาสตร์เรียกแท่งหินเหล่านี้ว่าโมนูเมนต์ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับสิ่งก่อสร้างจากฝีมือมนุษย์ จากภาพหินแท่งรูปร่างหน้าตาประหลาดจำนวนมากเหล่านี้ ถูกขนานนามว่าหินรูปปราสาท ซึ่งจะเป็นแท่งหินที่มีลักษณะเป็นยอดราบและมีความสูงกว่า 300 เมตร และด้านบนมีหินคล้ายใบเสมาปรากฏอยู่และนี่ก็คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นที่ไม่อยากจะเชื่อว่ามีอยู่จริงบนโลกใบนี้นะครับ อันดับที่ 5 ถ้ำคริสตัลยักษ์ในเมืองเม็กซิโก ภาพที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้นะครับ มันคือแร่ธาตุธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ถูกค้นพบในถ้ำใต้ดินทางตอนเหนือของเม็กซิโก ด้วยความพิเศษของถ้ำแห่งนี้นะครับ คือประกอบไปด้วยผนึกแร่ยิปซัมที่มีลักษณะโปร่งใส ซึ่งเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายต่อนักสำรวจเป็นอย่างมาก สภาพแวดล้อมที่ไม่มีใครสามารถทนอยู่ได้นานเกิน 1 ชั่วโมงถ้ำผลึกขนาดใหญ่นี้ตั้งอยู่ในเมืองไนกาทางตอนเหนือของเม็กซิโก บริเวณนี้เป็นเมืองตะกั่วสังกะสีและเงิน เชื่อว่าเมืองไนกาเป็นเมืองที่มีคนรู้จักไปทั่วโลก เนื่องจากมีการค้นพบผลึกแร่ยิปซัมขนาดใหญ่อยู่ในโพรงถ้ำที่เรียกกันว่าถ้ำคริสตัลยักษ์ จุดที่พบแร่นั้นอยู่ที่ความลึกประมาณ 300 เมตรจากพื้นดิน โดยผลึกแร่ยักษ์เหล่านี้เติบโตขึ้นในสภาพแบบไอน้ำร้อน เนื่องจากอยู่ในสภาพอุณหภูมิที่สูงเกินกว่า 50 องศาเซลเซียส และมีความชื้น 100% ให้เราลองนึกถึงเวลาที่เราเปิดฝาหม้อหุงข้าวตอนหุงเสร็จใหม่ๆดูนะครับว่ามันร้อนขนาดไหน และนั่นแหละครับ มนุษย์ไม่สามารถที่จะทนอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นได้นาน หากไม่มีเครื่องป้องกันนะครับ โดยคนทั่วไปเนี่ยสามารถทำงานในสภาพแวดล้อมนี้ได้เพียง 6-10 นาทีเท่านั้น ก่อนที่จะสูญเสียสภาพทางจิตอย่างรุนแรง ซึ่งอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ในที่สุดนั่นเอง อันดับที่ 4 แอนทิโลปแคนยอนที่แห่งนี้นะครับก็ถือเป็นหนึ่งในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติบันดาลให้ปรากฏขึ้น หุบเขาพิศวงแห่งนี้เกิดจากการพังทลายของชั้นหิน ซึ่งถูกกัดเซาะอย่างฉับพลันจากกระแสน้ำที่ซัดผ่าน ผสานกับความรุนแรงของกระแสลม และพายุฝนพัดผ่านตามฤดูกาลต่างๆ อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันแอนทิโลปแคนยอนจึงกลายเป็นหุบเขาที่อันตรายที่สุด เนื่องจากบริเวณนั้นเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ตลอดเวลา และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือระดับน้ำสามารถสูงได้ถึง 10 เมตรเลยทีเดียว แอนทิโลปแคนยอนหุบเขาที่อันตรายที่สุดตั้งอยู่ในเมืองเพรสรัฐแอริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับการเข้าชมสถานที่แห่งนี้นั้นไม่สามารถเข้าไปได้ด้วยตัวเองนะครับ ต้องติดต่อขออนุญาตจากทางอุทยานก่อนนะครับ โดยจะมีไกด์นำทางให้ในส่วนของค่าใช้จ่ายนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าวันและเวลาและจำนวนผู้เข้าชมอีกด้วยนะครับหุบเขาที่อันตรายที่สุดแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งดึงดูดใจช่างภาพทั่วโลก เพราะสีสันทางธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการตกกระทบของแสงอาทิตย์ที่สาดส่องผ่านช่องแคบ สะท้อนกับสีของชั้นหินทำให้เกิดความสวยงามสุดประทับใจให้แก่ทุกสายตาที่มาเยี่ยมเยียน ด้วยความคดเคี้ยวดุจเกลียวขึ้นเว้าแหว่งไปตามซอกหน้าผาที่มีสีสันให้เห็น สีสันที่เห็นจึงเปลี่ยนไปตามการหักเหของแสงตามฤดูกาลต่างๆ เช่นฤดูร้อน สีสันจะเป็นโทนสีแดงส้มและม่วง ฤดูใบไม้ร่วงจะเป็นโทนสีอ่อนสบายตา ถึงแม้ว่าแอนทิโลปแคนยอนจะขึ้นชื่อว่าเป็นหุบเขาที่อันตรายที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นหุบเขาที่สวยที่สุด และก็ยังเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก และได้รับความนิยมในการถ่ายรูปมากที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกาอีกด้วยนะครับ อันดับที่ 3 ทะเลสาบเลดบาร์สถานที่อันเลื่องชื่อว่าเป็นทะเลสีชมพูนวลดั่งน้ำนมเย็น ทะเลสาบสีชมพูที่กล่าวถึงนี้คือทะเลสาบเลดบาร์ทะเลสาบเลดบาร์ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงดากา และตั้งอยู่ใกล้กับชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเพียงไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้น ทะเลสาบแห่งนี้นะครับเป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่มีความเค็มของเกลือสูง โดยบางพื้นที่เนี่ยในทะเลสาบแห่งนี้มีความเข้มข้นของเกลือมากกว่า40%ดังนั้นคุณสมบัติเด่นข้อแรกของทะเลสาบแห่งนี้ก็คือ ผู้ที่ลงเล่นน้ำในทะเลสาบแห่งนี้จะลอยอยู่บนผิวน้ำได้ แต่อย่างไรก็ตามความน่าสนใจของทะเลสาบแห่งนี้ก็คือ สีน้ำนั่นเอง ดูสีน้ำแล้วนะครับ เหมือนสีนมเย็นไม่มีผิดเลย สาเหตุดังกล่าวนี้เนื่องจากทะเลสาบเลดบาร์นั้นมีแบคทีเรียที่ชอบอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีสภาพเค็มจัด และกระจายตัวอยู่ทั่วทั้งทะเลสาบ และเป็นแบคทีเรียที่ผลิตสารสีแดงเพื่อใช้ในการดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์ในการดำรงชีวิตของมันนะครับ ซึ่งจะขับสีชมพูออกมาทั่วทั้งผืนน้ำและในช่วงเวลาที่สภาพอากาศร้อนจัดและมีความเข้มข้นของแสงมากเนี่ยทะเลสาบแรดบาร์แห่งนี้จะมีสีชมพูมากขึ้นจนบางครั้งกลายเป็นสีแดงด้วยซ้ำนอกจากทะเลสาบแรดบาร์จะมีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติแล้วก็ยังมีความผูกพันอย่างมากต่อชาวพื้นเมืองทั้งชายและหญิงในพื้นที่บริเวณทะเลสาบอีกด้วยโดยจะเป็นแหล่งทำนาเกลือสำคัญที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ด้านเครื่องสำอางและเกลือบริโภคได้โดยผู้หญิงจะผลิตเกลือซึ่งวันวันหนึ่งผลิตไม่ต่ำกว่า 14 ชั่วโมงแต่ในขณะที่ผู้ชายนั้นจะขนเกลือออกไปขายและในยามบ่ายจนค่ำของทุกๆวันทะเลสาบแรดบาร์แห่งนี้ก็จะคึกคักไปด้วยผู้คนและชาวประมงที่กลับขึ้นฝั่งนำสัตว์น้ำทะเลที่จับได้ไปวางขายกันในปัจจุบันนี้นะครับได้ยกให้ทะเลสาบแรดบาร์แห่งนี้เป็นมรดกของชาติซึ่งนอกจากทะเลสาบแรดบาร์จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงงดงามทางธรรมชาติแล้วและเป็นเอกลักษณ์ของสีน้ำทะเลสาบไปจนถึงความผูกพันต่อวิถีชีวิตทำให้ทะเลสาบแห่งนี้มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อประเทศเซเนกัลและต่อแอฟริกาอย่างมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ 2 อุทยานแห่งชาติมาลาฮานอุทยานแห่งชาติที่มีชื่อเสียงในเรื่องของหาดทรายสีขาวเนียนดังผ้าคลุมเตียงนี้นะครับเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่ครอบคลุมประมาณ 1,500 ตารางกิโลเมตรซึ่งอยู่ห่างจากเมืองซาลูอิสเมืองหลวงของลาสมาลันยาวประมาณ 156 กิโลเมตรปัจจุบันเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมมากแห่งหนึ่งในประเทศบราซิลในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนคือเวลาที่ดีที่สุดในการมาเที่ยวอุทยานแห่งชาตินี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนน้ำในทะเลสาบจะมีมากที่สุดนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจะได้ตื่นตาไปกับความงดงามของทะเลสาบสีเขียวที่เกิดขึ้นจากน้ำฝนที่สะสมในหุบเขาระหว่างเนินทรายและที่สำคัญกว่านั้นก็คือบริเวณรอบๆทะเลสาบในอุทยานแห่งชาตินี้ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของภูมิทัศน์ทางธรรมชาติที่ค่อนข้างสลับซับซ้อนอย่างน่าประหลาดใจเนื่องจากมีการเจริญเติบโตของป่าโกงกางต้นปาล์มนอกจากนี้ก็ยังมีการใช้ฉากทะเลทรายในอุทยานนี้ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอและภาพยนตร์และอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากซึ่งก็ถือว่าสถานที่แห่งนี้นะครับก็เป็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวและจะต้องไปสัมผัสให้ได้สักครั้งในชีวิตจริงๆ อันดับที่ 1 ประตูสู่นรกได้ยินชื่อแบบนี้แล้วรู้สึกใจคอไม่ดีเอาซะเลยสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของประเทศเติร์กเมนิสถานมันเป็นหลุมไฟขนาดใหญ่มหึมากลางทะเลทรายที่มีไฟลุกโชนต่อเนื่องมากว่า4 ทศวรรษแล้วปัจจุบันประตูสู่นรกแห่งเติร์กเมนิสถานนี้นะครับกำลังกลายเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางมาเที่ยวชมความสวยงามของหลุมไฟขนาดใหญ่กลางทะเลทรายที่มีไฟลุกตลอดเวลา ประตูสู่นรกนั้นเป็นชื่อเรียกของคนท้องถิ่นขนานนามให้กับสภาพที่พบเห็น ซึ่งแท้จริงแล้วมันคือหลุมไฟขนาดใหญ่ที่มีเพลิงลุกไหม้อยู่ตลอดเวลามานานกว่า 40 ปี ที่เป็นเช่นนี้ได้ก็เพราะว่ามันเกิดขึ้นด้วยฝีมือนักธรณีวิทยาของโซเวียต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีค.ศ. 1971 ซึ่งมีการขุดเจาะหลุมโพรงที่เต็มไปด้วยก๊าซธรรมชาติ และในที่สุดก็เกิดการทรุดตัวของพื้นดิน กลายเป็นหลุมขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางกว่า 70 เมตร ด้วยความหวั่นว่าจะเกิดก๊าซพิษไหลรั่วออกมา จึงได้ตัดสินใจทำการเผาไหม้เพื่อให้ก๊าซหมดไป แต่ปรากฏว่าเปลวไฟยังคงลุกโชนมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งถ้าคิดเล่นๆนะครับ ถ้าเกิดตกลงไปในหลุมเนี่ย ก็คงต้องได้ไปโผล่ที่นรกจริงๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 9 อันดับสถานที่มหัศจรรย์ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ คิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก MR.B สำหรับวิดีโอนี้ส